สวัสดีครับพบกับผมแอดมินก๊อฟนะครับจากเว็บน้องไอทีดอทคอมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะมาแนะนำวิธีการติดตั้ง Windows นะครับเป็น Windows 10 ด้วย USB Flash Drive นะครับ ซึ่ง Flash Drive นี้ผมทำเป็น USB Boot Windows เรียบร้อยนะครับก็สำหรับวิธีการนะครับก็ดูที่ใต้คลิปว่า มีขั้นตอนวิธีการทำ USB เนี่ยแบบไหนนะครับคลิกดูที่ใต้คลิปนะครับมีลิงก์แปะไว้ให้นะฮะ สำหรับคนที่เตรียมเสร็จเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับสำหรับโน้ตบุ๊กตัวอย่างในวันนี้นะครับก็จะเป็นยี่ห้อของ เอช พี นะครับซึ่งปุ่มเมนูนะครับที่เราต้องทราบนะครับก็คือของ เอช พี เนี่ยจะกดใช้ปุ่มตัว เอฟ เก้า นะครับส่วนยี่ห้ออื่นนะครับสามารถคลิกได้ที่ใต้ลิงก์นะครับมีคลิก มีลิงก์ให้ดูนะครับว่าปุ่มเมนูของยี่ห้อต่างๆเนี่ยกดบูตปุ่มอะไรนะครับ เมื่อพร้อมแล้วนะครับก็ให้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีการติดตั้งตัว Windows 10 นะครับใน Notebook นะครับก่อนอื่นก็ เอา USB ของเราเนี่ยนะครับเสียบเข้ากับตัวเครื่องนะครับ เมื่อเสียบเข้ากับตัวเครื่องนะครับเสียบเรียบร้อยแล้วก็ให้เราเปิดเครื่องเลยนะครับ เปิดเครื่องเลยครับผมเมื่อเริ่มเปิดเครื่องนะครับเครื่องยี่ห้อ เอช พี เนี่ยก็จะมีข้อความบอกนะครับที่ด้านล่างนะครับว่ากดปุ่มอะไรที่จะเป็น Start Menu นะครับตรงนี้มันบอกว่ากดปุ่ม Escape นะครับกดปุ่ม Escape แล้วมันจะขึ้นเมนูแบบนี้นะครับก็คือเป็น เมนู ว่า เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เนี่ยกดแล้วได้อะไรนะครับในที่นี้มันจะบอกว่า เอฟ เก้า เนี่ยเป็น Boot Device Option นะครับก็ให้เรากดปุ่ม เอฟ เก้า นะครับ กดปุ่ม เอฟ เก้า นะครับ มันก็จะเข้าสู่หน้าตา Boot Manager นะครับก็จะเป็น Boot Option เมนูต่างๆนะครับแล้วก็ให้เราเลือกไปที่ USB นะครับที่เป็น USB Flash Drive ของเรานะครับเลือกแล้วก็ เลือกมาที่ USB Flash Drive นะครับในที่นี้เป็นยี่ห้อ Kingston นะครับเลือกเสร็จแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Enter นะครับ มันก็จะเข้าสู่โหลดอย่างนี้ครับให้เรากดปุ่ม Enter ถึงทีนะครับ
จากนั้นหลังจากที่โหลดเข้ามาสู่หน้าตาของตัว Boot USB นะครับ ตรงนี้ก็จะให้เลือกนะครับว่าจะติดตั้งแบบ สามสิบสอง บิต หรือว่า หกสิบสี่ บิตนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ ทำ USB ให้บูตทั้ง สามสิบสอง บิต แล้วก็ หกสิบสี่ บิตนะครับ มันก็จะบูตเข้าสู่หน้าติดตั้งเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็น หกสิบสี่ บิตนะครับ เพราะว่า Notebook เครื่องนี้มีแรมมากกว่า สี่ จิกนะครับ ก็เลือก เวอร์ชันนะครับเดี๋ยวผมเลือก หกสิบสี่ บิต แล้วก็กดปุ่ม Enter นะครับ จากนั้นรอสักครู่ครับ แล้วก็หากเป็น USB ที่ไม่ได้ทำ หกสิบสี่ บิต หรือว่า สามสิบสอง บิตนะครับ มันก็จะเข้าหน้าโหลดเหมือนเมื่อสักครู่เลยนะครับ มันก็จะไม่มีให้เลือกว่าจะติดตั้งเวอร์ชันอะไร ตรงนี้ก็รอสักครู่ครับ จากนั้นจะเข้ามาสู่หน้าตาติดตั้งของตัว Windows นะครับ มาสู่ตัว Windows Setup เรียบร้อย ตรงนี้ให้เราเลือกเป็นภาษาตามที่ต้องการนะครับ แต่ที่จะแนะนำก็คือเลือกเป็นค่า default ไปก่อน แล้วก็ให้คลิกที่ปุ่ม next ไปเลยนะครับ หน้านี้เรายังไม่ต้องตั้งค่าอะไร คลิกปุ่ม next ไปก่อน จากนั้นเลือกที่ install now นะครับ แล้วจะมาที่หน้าตัวให้ใส่ product key นะครับสำหรับคนที่มี product key อยู่แล้วนะครับ product key ของตัว Windows สิบ ก็ให้ทำการกรอกให้เรียบร้อยนะครับ ใส่ลงไปนะครับ จากนั้นกดที่ปุ่ม next นะครับ และสำหรับคนที่ยังไม่มี product key ก็ให้เลือกที่ด้านล่างไปก่อนนะครับ ก็คือตรง I don't have a product key นะครับ ก็คือยังไม่ต้องใส่นะครับ ข้ามไปก่อน หรือคนที่มี product key อยู่แล้วต้องการที่จะข้ามไปก่อนก็ได้เหมือนกันครับ คลิกที่ I don't have นะครับ จากนั้นมันจะให้เลือกในส่วนของเวอร์ชันของ Windows สิบ ตามที่เราต้องการจะติดตั้งนะครับ ก็จะมีให้เลือกเป็น Pro Home นะครับ ก็เลือกตามที่ต้องการนะครับ แต่สำหรับคนที่ใส่ Product Key เมื่อสักครู่นะครับ ตรงหน้านี้นะครับ มันจะถูกข้ามไปอัตโนมัตินะครับ เพราะว่า Product Key เนี่ยจะเลือกเวอร์ชันให้อยู่แล้วนะครับ ตามลิขสิทธิ์ที่เราซื้อมานะครับ ก็เลือกเวอร์ชันนะครับ ในที่นี้ผมเลือกเป็น Windows สิบ Pro นะครับ เลือกแล้วก็คลิกที่ปุ่ม Next แล้วก็ให้คลิกที่ช่อง I Accept นะครับ ก็คือจะเป็นการหน้านี้ก็จะเป็น license ต่างๆของตัว Windows สิบ นะครับ คลิกที่ I Accept แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Next มาที่หน้านี้ให้เลือกที่ Custom Install Windows นะครับ เลือก Custom Install Windows เดี๋ยวในส่วนของตัว partition นะครับ จะอธิบายเยอะนิดนึงนะครับ ก็เริ่มจากเครื่องที่ยังไม่เคยติดตั้งตัว Windows นะครับ หรือว่า Hard Disk ใหม่นะครับ ที่ยังไม่เคยมีการติดตั้ง Windows มาก่อนนะครับ มันก็จะขึ้นเป็น partition แบบนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้แบ่ง partition เลย ให้เราเลือกที่ Hard Disk ของเรา แล้วก็คลิกที่ปุ่ม New คลิกที่ New นะครับ แล้วก็ตรงช่อง Size เนี่ยให้เรากำหนดขนาดของ Drive C นะครับ ซึ่ง partition ที่จะแบ่งครั้งแรกจะเป็น Drive C เสมอนะครับ ที่จะแบ่ง partition อันแรกเนี่ย ก็ให้เรากำหนดขนาดของ hard disk ตามที่เราต้องการ โดยมีหน่วยเป็น เอ็ม บี นะครับ เป็น เมก นะครับ ซึ่ง หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกจะเท่ากับหนึ่งจิกนะครับ ตัวอย่างนะครับ หากเราต้องการ หนึ่งร้อย จิก ก็ให้เอา หนึ่งพันยี่สิบสี่ เมกเนี่ย คูณด้วย หนึ่งร้อย นะครับ เราก็จะได้จำนวนตัวเลขของ หนึ่งร้อย จิกนะครับ แล้วจากนั้นให้นำมากรอกที่ช่องไซส์นะครับ ตัวอย่างนะครับก็คือ หนึ่งร้อย จิกใช่ไหม หนึ่งร้อย จิกก็เป็น หนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ ค่านี้ก็คือ หนึ่งร้อย จิกนะครับ และสำหรับคนที่ไม่ต้องการแบ่ง partition เลยนะครับ ก็ให้เราและสำหรับคนที่ไม่ต้องการแบ่ง partition นะครับ ก็คือมีไดรฟ์ C ไดรฟ์เดียวนะครับ อย่างตัวอย่างนี้ก็จะขนาด partition ของ hard disk เนี่ย ผมจะแบ่งแค่ไดรฟ์เดียวนะครับ ก็คือไดรฟ์ C นะครับ ค่าตัวเลขในช่องตรงนี้ผมจะไม่เปลี่ยนอะไรนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่ม apply นะครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่มโอเค แล้วเราก็จะได้ partition ของไดรฟ์ C เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตัวอย่างที่สองนะครับสำหรับคนที่เคยติดตั้ง Windows ใน hard disk มาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันก่อนนะครับ ตัวอย่างใน Windows ที่เคยติดตั้ง Windows มาแล้วนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอแบ่ง partition ไปก่อน โอเคสำหรับคนที่เคยติดตั้ง Windows ใน Hard Disk มาแล้วนะครับ เมื่อบูตเข้ามาหน้านี้นะครับ มันก็จะมีให้เราเลือกเออในส่วนของ partition ที่สองเนี่ย สังเกตที่ขนาดนะครับ มันก็คือ ไดรฟ์ C ของเรานะครับ แล้วก็ partition ที่สามเนี่ย มันก็จะเป็น ไดรฟ์ D นะครับ และให้เราเลือกนะครับที่ ไดรฟ์ C ของเรา แล้วคลิกที่ format สำหรับการ format ที่ ไดรฟ์ C นะครับ เลือกที่ partition ไดรฟ์ C แล้วก็คลิกที่ format ในส่วนของ ไดรฟ์ D เนี่ยเราไม่ต้อง format นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลต่างๆ ที่เราเก็บสำรองไว้นะครับ หากต้องการล้างข้อมูลหมดเลยนะครับ หากต้องการล้างข้อมูลหมดเลยในเครื่องเนี่ยไม่ต้องการให้เหลืออะไรเลยนะครับ คือต้องการเป็นเครื่องใหม่เอี่ยมนะครับ คือแบ่ง partition ใหม่เลย แนะนำนะครับให้ลบทิ้งหมดเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการข้อมูลอะไรแล้ว ก็ delete ทุก partition แบบนี้ครับ delete ให้ให้เหลือแบบนี้ครับ แล้วก็แบ่ง partition ใหม่นะครับ คือ clean แน่นอน ทีนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เรามาเริ่มการติดตั้งกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอแบ่ง partition ก่อน ตัวอย่างนี้ผมจะมีแค่ไดรฟ์ C อย่างเดียวนะครับ เมื่อแบ่ง partition เรียบร้อยก็แนะนำให้ format นะครับหนึ่งทีนะครับสำหรับคนที่แบ่ง partition ใหม่นะครับ format เรียบร้อยก็เลือกที่ไดรฟ์ C ของเรา แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next ตรงนี้ก็รอสักครู่ครับสำหรับการติดตั้งตัว Windows ซึ่ง process ตัวนี้นะครับจะช้าเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับสเปคเครื่องของเรานะครับ ว่ามีสเปคแรงแค่ไหนนะครับ ถ้า hard disk เอส เอส ดี นะครับ ก็อาจจะเร็วหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็รอสักครู่อาจจะมีการ restart เครื่องนะครับ ประมาณ สอง รอบนะครับ
Hi there, I'm Cortana, and I'm here to help. A little sign in here, a touch of Wi-Fi there, and we'll have your P C ready for all you plan to do. You can use your voice or the keyboard along the way, and if you'd like me to stay quiet,
โอเค โอเค ครับก็ หลังติดตั้ง เสร็จนะครับ มันก็ จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ
just select the sound icon.
ให้เรา ทำการตั้งค่า
If you need an assistive screen reader, press the Windows, Control, and Enter keys at the same time to enable narrator.
เบื้องต้น สำหรับ โปรไฟล์ของ เรานะครับ มันก็จะมีเสียง พูดอย่างนี้แหละครับในตัว Windows สิบ
Okay, enough intro.
ในตัว Windows สิบเวอร์ชันใหม่นะครับ
Let's dig in.
หากต้องการปิดเสียงนะครับ ก็คลิกตรงนี้นะครับ เลือกคลิกตรงนี้ แล้วก็ปิดเสียงนะครับ
Your
โอเค ปิดเสียงเรียบร้อย เรามาเริ่มในส่วนของการตั้งค่าภูมิภาคนะครับ ก็คือให้เราเลือกเป็นไทยนะครับ เลือกเป็น Thailand แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Yes จากนั้นเลือกเป็น Keyboard Layout นะครับ แนะนำเลือกเป็น ยู เอส นะครับ ไม่แนะนำหรอก เลือกเป็น ยู เอส นี่แหละนะครับ เลือก ยู เอส แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Yes ตรงนี้ในส่วนตรงนี้ในส่วนของ Layout Keyboard นะครับ ก็ให้ข้ามไปก่อนนะครับ กด Skip นะครับ ตรงนี้เป็นการตรวจสอบ network นะครับ มันก็จะตรวจสอบ network ว่าเรามีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอยู่หรือไม่นะครับ หากมีการเสียบสายแลนไว้นะครับ มันก็จะ connect ให้อัตโนมัติ และหากไม่ได้เชื่อมต่อสายแลนนะครับ หรือว่ามี Wi-Fi นะครับ มันก็จะขึ้นเป็นหน้าถาม Wi-Fi นะครับ ว่าเราต้องการเชื่อมต่อ Wi-Fi ไหมนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสามารถที่จะกดข้ามไปก่อนได้นะครับ เพื่อยังไม่ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ให้มันข้ามไปก่อน ในส่วนตรงนี้รอสักครู่นะครับ เพราะว่าเครื่องผมเนี่ยมีการเชื่อมต่อสายแลนไว้นะครับ มันก็จะใช้เวลาสักแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต หรือแล้วก็อัปเดตข้อมูลต่างๆของตัว Windows สิบ นะครับโอเค เมื่อมีการตั้งค่าของอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยนะครับ มันก็จะให้เราเลือกว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ ก็คือให้เลือกเป็น personal use นะครับ ก็คือเป็นเครื่องของบุคคลนะครับ ก็เลือกตรงนี้ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม next จากนั้นกำหนด user นะครับ ในส่วนตรงนี้จะใช้ ในส่วนตรงนี้จะใช้เป็น user ของ Microsoft Account ก็ได้นะครับ ก็คือก็คืออีเมลของ Hotmail นะครับ หรือว่าอีเมลของ Outlook ในตัวอย่างนี้ผมจะเลือกเป็น offline นะครับ offline account ก็คือเป็น user ของเครื่องนี้นะครับสำหรับใครต้องการแบบนี้นะครับ ก็เลือกที่ offline account นะครับ โอเค มันก็จะบอกว่ามีฟังก์ชันแบบนี้นะ ถ้าเกิดเราต้องการใช้งานเราต้องล็อกอินด้วย Microsoft Account นะครับ ตรงนี้ผมไม่ใช้ครับ ผมข้ามไปนะครับ แล้วก็กำหนด User นะครับสำหรับ User ในเครื่องของเรานะครับกำหนดตามที่ต้องการ จากนั้นคลิกที่ปุ่ม next แล้วก็ password นะครับ หากต้องการกำหนด password ก็ใส่ไปได้เลยนะครับ โดยจะให้ใส่ สอง ครั้ง ในที่นี้ผมไม่ตั้ง password นะครับ ก็กดที่ปุ่ม next แล้วก็ช่องตรงนี้ว่างไว้นะครับ คลิกที่ปุ่ม next ได้เลย โอเค ตรงนี้หากต้องการจะใช้ฟังก์ชันนี้ก็เลือกที่ yes นะครับ ในที่นี้ผมเลือก no ครับ แล้วก็คลิกที่ปุ่ม accept นะครับ ปุ่ม accept ปึ๊บ แล้วก็รอสักครู่ครับ โอเค ตั้งค่าเรียบร้อย โอเค เรียบร้อยครับสำหรับการติดตั้งตัว Windows สิบ นะครับ เพียงเท่านี้ก็ได้ Windows สิบ เรียบร้อยครับ ก็ลองนำไปติดตั้งที่เครื่องดูนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีการติดตั้งอยู่นะครับสำหรับการรีวิวนี้ก็ขอเสร็จเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดถูกใจคลิปนะครับ แล้วก็กดที่ปุ่มติดตามนะครับ เพื่ออัปเดตคลิปใหม่ๆนะครับ ที่จะมาอัปโหลดลงใน YouTube Channel นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ